คิดอยากไปยามใดก็ไป
นี่มุมนี่ นี่ครับ กองจองโรงแรมใหม่เหรอ
เออสิไปไส
กำลังจะไปนครนายกครับ
จักทุ่มตอนนี้
2 ทุ่มครับเดินทาง
เออ คิดอยากไปยามใดก็ไปเนี่ย
กองนาง
แต่งของนี่ ออกเดินทาง คักบ่อะ
เดินช้าเอาละ
ไป เก็บของค่ะทุกคนเราเอาแว่นตาไปด้วยดีกว่าเผื่อได้ใช้ เก็บของ
แล้วสุดไป
เป็นอย่างงาม
แต่งลงแต่งหน้าจองาม
รองเท้าข่อยอยู่ใส่วะ ใส่เกิบคู่นี้ได้บ่
ได้
แล้วก็ใส่อีแตะไปด้วย
ได้
ใส่กางเกงอันนี้แล้วก็ใส่เกิบอันนี้มันไม่เข้ากันเลยนะ ขณะนี้เวลา2 ทุ่ม ฝนหยุดแล้ว จะไปไหน
ไปท่องเที่ยว
มันกี่ทุ่มกี่ยาม
2 ทุ่ม
เมิดมือเมิดเว้นไปเฮ็ดหยัง เมิดมือเมิดเว้นไปเฮ็ดหยัง
เล่นตะกร้อ
เออ เวลาพักผ่อนสิไปไส
เที่ยว
เออ ดูสภาพ ใส่เกิบ ใส่ชุดดูค่ะทุกคน สภาพไปเที่ยว ไม่ต่างอะไรกับ ผู้ประสบภัยน้ำท่วมเลยทุกคนตอนนี้ดู น้ำท่วม แต่ยังจะพาเราไปเที่ยวนะ เออเบิ่ง คือไปเที่ยวรวด2 ทุ่มจ้า2 ทุ่มยังคิดได้ว่าจะไปเที่ยว เออ วาสนา คนสิได้ไป แรม ขณะนี้เวลา
2:00
20 นาฬิกา ขนของขึ้นกระเป๋าใส่กระเป๋าเพื่อที่จะไปเที่ยวดูเกิบเยายรถ เมืองเกิบเยาย กับสุดเยายโหลดค่ะวะ
เชิญแม่เชิญครับเชิญ
อ๋อเชิญค่ะซ้ายมือค่ะ
ไปเหรอ
ใช่ค่ะ
เราจะเดินทาง
เราจะเดินทางค่ะ
เราจะ
นี่แหละค่ะทุกคนค่ะเป็นดั่งที่เห็นเลยค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวโดยที่ไม่ได้นัดหมายอะไรไม่รู้มาก่อนเลยนะคะ นอนอยู่บ้านทั้งวันไม่ไปค่ะ พอตกมา2 ทุ่มนะคะ มาบอกว่าให้แต่งเสื้อผ้าแล้วไปนครนายกกัน ทุกคนค่ะ2 ทุ่มค่ะจะไปนครนายกเดี๋ยวก่อนอะไรยังไงไอเราก็หยิบกระเป๋าไปเลยค่ะ ใส่เสื้อผ้า2ชุดค่ะพร้อมมากค่ะ ในเวลาไม่ถึง10 นาทีนะทุกคนเตรียมพร้อมแบบพร้อมมาก ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนนะคะ แต่ว่าขนของใส่กระเป๋าไปก่อนเลยค่ะ เนื่องจากว่าผู้กองนะคะไปงานรับกระบี่สั้นของลูกชายนะคะ ก็เลยจองห้องที่ นครนายกไว้นะคะ เพราะว่าไปงานรับกระบี่ที่โรงเรียนนายร้อยนะคะ แล้วทีนี้ประเด็นอยู่ที่ว่าผู้กองโทรมาบอกว่าให้มาตอนนี้ ตอนนี้ก็คือ2 ทุ่มแล้วค่ะ เราก็เลยกำลังจะออกจากบ้านกันค่ะทุกคน แต่งของแบบว่าปุบปับปั๊บทัวร์มากเลยค่ะ ตอนนี้พอออกมาได้ไม่ถึง 5 นาทีค่ะทุกคน ฝนตกรถติดคือแบบอะไรไม่รู้อะไรทำไมต้องมาติดตอนนี้ด้วยทำไมไม่ต้องมาตกตอนนี้ด้วย ทั้งฝนตกทั้งรถติดค่ะทุกคน ตั้งแต่ออกบ้านจนไปถึงนครนายกเลยนะ ตกทั้งวันตกทั้งคืนตกถึงนครนายก และที่สำคัญน้ำท่วมจ้า ทางเข้านี่แบบน้ำท่วมเลย พอมาถึงห้องพักโอ้โห ทุกคนค่ะ 4 เตียงค่ะ อยู่2 คน ประเด็นคือนอนยังไงก่อน พร้อมนอนค่ะ ทุกคนมาถึงนี่ประมาณ5 ทุ่มนะคะ แล้วเราก็จะนอนพักพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยว Krupueng พาไปเที่ยวกันค่ะ มาดูกันว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันบ้างนะคะ วันนี้ Krupueng ก็จะขอตัวนอนก่อนนะคะ แต่พี่จ๋าไปปาร์ตี้กับผู้หมวดผู้กองอยู่นะคะ สักพักน่าจะมานอนแล้วค่ะทุกคน แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะ